ระโงกดงระโงกแดงครับงามเลยโอ้ครับพอของงามเลยระโงกดงพี่น้องเลี้ยงกันเลยปาดพี่น้องเบิ่งครับบานเปิงเซิงเลยเออระโงกดงโอ้ยพี่น้องพวกพวกพวกอือหมูนี่ไหมสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องวิถีคนมักเลาะครับพบพ้อกันอยู่เทิงโคกเทิงป่าเทิงเขาเนาะว่าสิพาพี่น้องมาหาเก็บเห็ดล่ะครับกะที่แรกก็ว่าที่เอ่อพักจักสองมื้อ <laughs> เพราะว่าเห็ดมันห่างเนาะพี่น้องเนาะพอดีว่ามื้อนี้น่ะลองเราโทรไปชวนครับว่าเออขึ้นมาเลาะเบิ่งเห็ดทางนี้เบิ่งดูลังหาเห็ดเอ่อระโงกมันขึ้นเนาะว่ามีเขาเจ้าได้ไปอยู่ครับส่วนหมายนั่นหมายนี้เขาบ่บอกเด้อพี่น้องเด้อบอกบ่ได้ครับเพราะว่าการบอกหมายนี่บางเทื่อเนาะคนพื้นที่เพิ่นจะอาจจะเดือดร้อนก็เอาเป็นว่าอยู่ในเขตเขาบางเหยบ้านเฮานี่ล่ะก็หลักๆมื้อนี้ก็ว่าสิมาหาเลาะเบิ่งเห็ดระโงกเนาะพี่น้องเนาะน่ะลองแล้วว่าได้สิพาเข้าหมายลับว่าซั่น <laughs> ลับส่ำใดเดี๋ยวไปลุ้นกันครับลับฮอดเจ้าของจังได๋บุอันนี้ก็บ่ฮู้คือกัน <laughs> ไปพี่น้องเข้าไปเลยครับมาฮอดโคกแล้วมาฮอดโคกอะประมาณเที่ยงคืนเนาะมื้อนี้อ่ะลุ้นกันไปครับพี่น้องยางมาพ้อเลยครับเดินๆเลยนี่สามไข่โอ้ดินเหนียว <laughs> ระโงกครับระโงกขาวไข่บักใหญ่เลยครับอืมมันสิออกอีหลีบ่นี่อย่ารอให้ยางเด้อยางไปทางอื่นก็ให้พ้อคือกันเด้อครับฝากกันมาอืมแถบบ่ได้จิ้มพี่น้องไข่เห็ดอ้าวครับหมานแล้วหมูแหลกแหกหมานอืมพุ่นครับสองไข่ อุ้ยเขาเบิ่งเห็ดละโงกหมู่นี่นี่นะลองพาเขาเบิ่งมึงดูพี่อ๋อพี่น้องมึงดูเพี้ยแม่นเบิดเลยไปฮอดพุ่นเนาะอู้ดอกหกเก็บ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 นะลองลุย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 มาแล้วมาแล้วโอ้ยเก็บน้ำกันเลยพี่น้อง
มันสิออกไปทั่วแหละเฮ็ดเป็นแสดงว่าป่าเพชรหม้องหั้นก็ออก หม้องที่ว่าน้าพาอั่นไปเบิ่งที่ว่าตัวได้สองดอก
อืมมันต้องออกหมดแหละเนาะ
หมาออกไปหมดคันอยู่นี่ออกอยู่หั้นก็ออกป่าบักซำใหญ่เพิ่นก็ออกแต่ซั้นเขาสิได้ว่าหกเจ็ดโลอยู่หลานสาวมันบ่ได้มา
มาลองว่าย่ำเว้นเขามาเก็บได้คนละหกเจ็ดโลพุ่นพี่น้อง <laughs> เฮาจัก
คันคันเขาบ่ตัว
ผู้ละ ผู้ละสองโลก็เอาก็ถือว่าหมานแล้วเนาะ
เขาบ่ตัว
เกิดเขาว่าตัวนั้นวะใครนี่จะบ่เห็นพี่น้องโอ้ยพี่น้องพวกพวกพวกอื้อหมูนี่ไหมมาแม่น่ะลองเก็บเร็ว
ไหนทางไหน
มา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 นี่เก็บเข้ามานี่ก็ได้นี่
ดอกบานจักดอกก่อนโอ้บักหอยกินมันสำคัญมีแต่เบ้าขา
แบ่งกันครับนี่เดี๋ยวให้นะลองมาเอานี่สามตุ่มงามเลยนี่พี่ตุ่มนะลองนี่นี่ตุ่มเจ้าก็มาเอาอันนี้น้ำผมเอาซ้ำนี่พออยู่ในนี้สองสามอันครับโอ้ดอกเห็ดมีแต่ใหญ่ อุ้ยเห็ดระโงกดงครับ เกิดอยู่ข้างทางรถเลย ป๊าดดอกงามๆพี่น้อง น้องเบิ่งครับนี่ ข้างทางรถเลย <laughs> อุ้ยบักยางสวยเลยพี่น้องยางงามครับ อืมข้างหยัง อืมว้าว โอ้ย อื้อหือ โอ้ตุ่มนี่ไหมพี่น้อง ยังไงเลย ปาดพี่น้องเบิ่งครับ บานเปิงเซิงเลย เออระโงกดง อีระโงกดงออกนี่ปกติระโงกดงออกนี่เฮ็ดระโงกไอ้ นี่สิไว้เด้ครับ แต่ว่าก็น่าจะหลงเหลือให้ ได้เก็บอยู่ดอกเพราะว่า ลูกพี่ว่า ออกมาแล้ว มื้อนี้เป็นมื้อที่สี่ครับ บานหมดแต่ว่าบานก็แซ่บคือเก่าครับบานแข็งๆเลย ดอกแข็งๆเลย เฮาก็สิบ่เอาถุงเท้าเนาะ เดี๋ยวเฮาสิไปตัดออกทีหลังครับ ระโงกดงระโงกแดงครับสองดอกเอ๊ะหม่องนี้บ่เป็นหมู่ให้เขาเจ้าเหยียบไข่มันแต่มื้อใดบุ ผึ้งเหลืองครับ ป๊าดพี่น้องเบิ่งระโงกเหลืองดอกนี่ครับ ปันเห็ดระโงกขาวอ่ะ ตูมบักเอฟเลยครับ โอ้ มีลูกน้ำ ห้อยข้าวบานไปเบิดเลยครับ <laughs> เอาครับพอได้เก็บก็อยู่ทั้งบ้านเขาอยู่เนาะ โอ้เพียครับ โงกเหลืองกล้องอาจจะบ่ชัด ป๊าด งามๆเลยพี่น้อง ดินแตกผู้ยุพี่น้อง ไอ้ล่ะเพื่อ โอ้ หมูใหญ่ครับขนาดเลี้ยหมูเขาเจ้าเอาได้นี่ว่าเขาเจ้าเอาแต่บานไปพี่น้อง จงตูมไว้ให้เขา น่าจะเพิ่นมาแต่แต่เว้นนะครับแต่หัวค่ำนะ พวกนี้มันบ่บ่ทันดันดินเนาะ ปื้อพี่น้องเบิ่งละโงกขาวไข่นี่ครับ ปันไข่ห่านนรด โอ้ย ด่างงาม เห็ดผึ่งครับ โอ้ผึ่งเหลือง ว่าแต่ผึ่งอีหยัง ค่อนข้างที่สิถ่ายลำบากจักหน่อยพี่น้องมันหกครับ อุ้ยครับบ่าวสะออนเห็ดดอนนี่มันมันดอนไอ้มันดอกใหญ่พี่น้อง แต่ว่าส่วนมากสิบ่เป็นหมู่ครับเพราะว่าส่วนมากจะเหลือหมู่เขาเจ้าที่เก็บกลางเว้นไปเนาะ อุ้ยละโงกดงดอกนี่นะพี่น้อง <laughs> แต่ว่าบ่มีหมู่ครับ งามหลาย
พูนพี่น้องดอกหนึ่งอยู่ทางในอยู่ครับ มันหกครับพี่น้องเฮ็ดเอ่อถ่ายคลิปยากอยู่ลางดอกเขาก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งซ้ำดอก มันเป็นใบหมอกใบไม้มาปัดตากล้องเขาเนาะ เห็ดระโงกเหลืองครับ สามสี่ดอกอุ้ยสามดอก บ่เป็นหมู่ครับเห็ดระโงกโซนนี่ หัวเหลี่ยมมุงๆเลยครับ <laughs> สองตูมนี่ เห็ดผึ่งเหลืองครับผึ่งเหลืองที่นี่นี่นี่คล้ายๆกันกับเห็ดผึ่งแดงเลยเด้อครับ ทั้งรสชาติ ทั้งลักษณะดอกเนาะ กะสิต่างกันแต่สีครับ อู้อย่างแสบเลยนี่พี่น้อง ถือว่าในรอบปีเลยครับที่เราได้เก็บเห็ดระโงก หลายปานนี้เนาะ เห็ดผึ้งน้ำอ้อยครับหรือว่าเห็ดผึ้งลืมผัว เห็ดผึ้งชนิดนี้หลายคนได้ยินชื่อแล้วอยากได้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อยากลืมผัวว่าซั่น แต่ว่าคันผัวเอาไปกินผัวก็ลืมเมียคือกันเด้นี่ครับ <laughs> สามดอกครับ บานแล้วสอง อู้เห็ดระโงกดงครับอื้อเสียแต่หมู่หน่อยเนาะพี่น้อง <coughs> อู้ครับพอของงามเลยระโงกดงพี่น้อง เลี้ยงกันเลย เอิดพี่น้องบานหมดเลย ละโงกดงละโงกแดงครับ บ่เอาดอกอัน ถุงเท้า เอาแต่ดอกเลยครับ เน่าแล้วพี่น้อง ปล่อยเขาเป็นเชื้อซะ พออีกแล้วครับอุ้ยหมูนี่หมูนี่มีตุ่มอยู่พี่น้อง งามๆเลยครับละโงกดงหมูนี่ สวัสดีตอนเช้าครับผมพี่น้องตอนนี้ก็ แจ้งหูแจ้งตาแล้วเนาะ ก็มาอัปเดตผลงานกันจักหน่อยครับอู้ ลูกพี่พายางตั้งแต่มาฮอดจนป่านนี้บ่ทันเช้าเมียอยู่โอ้หิวนอนเลยครับมื้อนี้ <laughs> เอาเข้าไปเบิ่งผลงาน ยามมื้อเช้ากัน เป็นได คือบ่ บื้ย เบิ่งของน่ะลอง ป๊าด ดังหมานน่ะพี่น้อง เห็ดระโงกขาวก็ว้า บกใหญ่ๆเนาะ เห็ดระโงกดงก็หลายครับ โงกดง ใกล้แล้วก็ตาหน่วยไงใกล้เตรียมแล้วครับ อันนี้ของเฮาเนาะ โอ้ ปันผู้เฒ่าพ่อได้ของบานๆแต่ก็ได้ตูมหลายอยู่ครับได้ระโงกดงระโงกขาวเนาะเห็ดผึ่ง บรรยากาศยามมื้อเช้า หมอก หนามาก นะครับก็ที่จอดหาอีกจักสองดอนก็สิกลับบ้านแล้วเนาะ ไป ไปนี่ละเฮา โอ้ยครับพอแล้วพี่น้อง ชุดแรกแหกหมานสำหรับยามมื้อเช้าเนาะอู้ ระโงกดงระโงกแดงครับงามเลย เอ๊ะเห็ดมักเกิดอยู่ข้างทางวะพี่น้อง <laughs> อาจจะเป็นไข่ละโงกขาวครับ โอ้ไข่สะอาดดีดีพี่น้องเนี่ย ครับพี่น้องตอนนี้เฮามาถ่านะลองอยู่รถครับนี่ ถ่าอยู่รถเนาะ อู้ยางบ่ไหวเบายางบ่ไหวครับเพราะว่าเบากะ หาเห็ดมาติดต่อกันมาหลายมื้อหลายคืนเนาะ ส่วนน่ะลองน่ะ เพิ่นหัวก็หามื้อนี้ <laughs> มื้อแรก <laughs> ปกติมันก็จะมาแต่โคกนี่ครับเพราะว่าโคกแถวบ้านเฮาน่ะเราสิบ่ไปเนาะ แต่ว่าคันสิมานี่เราก็ต้องการหมู่ครับเราก็ได้โทรไปชวนเมื่อวานนี้ เฮาก็ว่าสิพักกะเออพอดีเราโทรไปชวนกะเอ้า ก็อยาก เก็บเห็ดระโงกคือกันล่ะครับหลังจากโคกบ้านเจ้าของนี่อู้ยไหลเก็บมาจนจักว่าจักมือก็บ่หมานเนาะอู้มื้อนี้หมานครับหมานกว่าทุกมื้อ หมานในรอบปีเลยก็ว่าได้เห็ดระโงกพี่น้อง ตอนนี้เราก็เข้าไปพุ่นล่ะครับเราก็ย่างเข้าไปทางในพุ่นล่ะ โอ้เฮาไปบ่ไหวครับพี่น้องเมื่อยล้าอีหลีครับ ถ้าเราอยู่นี่ล่ะเดี๋ยวเรากลับมาก็สิจังสรุปผลงานเนาะพี่น้องเนาะ เราก็น่าจะได้อยู่ดอกเพราะว่าเราก็ชำนาญครับพื้นที่หมายเห็ดเราก็ฮู้เนาะหมายนี่การหาเห็ด บ่มีหมาย เออบ่บ่ฮู้หมายนี่ ถือว่าเสียเปรียบคนฮู้หมายเนาะพี่น้องเนาะ เออจังพี่น้องมาเก็บทางไกลคือกันครับ <laughs> เออคนพื้นที่เขาก็ย่างเก็บเอาเข้าหมองเข้าหมองกันแหล้วเนาะ จังว่าล่ะพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวถานะลองจะเข้าครับ <laughs> บรรยากาศพี่น้องเอ้ยหมอกสุดยอดอีหลีครับหมอกไม้นี่ไกลจากบ้านเฮาเติบครับขี่รถมาประมาณสามสิบโลมั้งบรรยากาศตอนเช้าครับแต่สิบ่ค่อยมีก้อนหินคือบ้านเฮาดอกพี่น้องเป็นป่าเพ็กเป็นดงเป็นบุย่างเล่นไปเล่นมาฟังโคลออยู่นี่อีเห็ดกอได้นี่พี่น้องเอาบ่แม่นมันเกิดอยู่ข้างทางวันนี้เฮาขับรถมาเตะตินี่เออดอกงามๆสำครับนี่ <laughs> นั่งอยู่ซื่อก็ได้เห็ดเออคือหมันเด้อล่ะมาครับตอนนี้นาลองกะมาแล้วมาสรุปผลงานกันเลยพี่น้องว้าวหูยดูเพิ่นไป
หาชีวิตของท้องหาชีวิตของท้อง
เพิ่นไปลำเห็ดระโงก
เอาของดำบ่ได้หรอกครับ
เหลืองมานี่ครับ ยามมื้อเช้า
ของแท้
โอ้ บานบานทั้งตุ่มระโงกเหลืองโคกนี่ก็ตุ่มใหญ่เด้พี่น้องระโงกเหลืองกับระโงกขาวนี่โอ้ดอกพอปานกันเบิ่งดูครับโอ้แต่ว่าหน้ารองนี่อู้ได้ตุ่มหลายครับยกบ่ขึ้นเลยเพราะว่ากระตาสิใหญ่กว่าของเฮาเนาะอู้หมาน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 เติบสมกับว่าเป็นเจ้าของหมายลับอยู่ <laughs> นี่ของเฮาครับยามมื้อเช้าก็บ่ค่อยได้เพิ่มเพราะปานใดดอกได้แค่เห็ดระโงกดงบ่กี่ดอกเนาะเออแจ้งออกแล้วก็เป็นจังซี่แหละครับเฮา <laughs> เออคันหากินยามคืนล่ะตาดีแท้พอตะเวนขึ้นแล้วโอ้ยปันกันกับไก่เหงา <laughs> เอาครับสำหรับคลิปนี้เฮากะสองคนก็มีความหมายฝากพี่ฝากน้องประมาณนี่แหละเนาะยังดีทางให้เบิ่งแหละครับจังใดก็ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมขอบคุณกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ